ไปอย่างงามเลยอะ
ครับ
เนี่ยตัวต้นต้นนี้เหรอปีที่แล้วที่เป็นโรคใบติดแล้วเหรอ
ใช่ปีที่แล้วผมไม่ได้ใช้โสมแดง
อืม
ต้นเนี้ยเป็นใบติดแทบทุกต้นและรอบๆเนี่ย คือสาเหตุคือฝนตก
อืม
และทุเรียนผมมันแน่นใช่ไหม
อ่า
อากาศชื้น
อ่า
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ให้เป็นโรคใบติดได้ แต่ปีนี้ไม่มีเลยฮะ โรคใบติดนี่ตัดหาได้
อืม
ที่ใช้โสมแดงนี่แหละนะครับแล้วก็อยากให้ชาวสวนเนี่ย
อืม
ทดลองใช้ดูนะครับว่าทำให้ทุเรียนเงางาม งามใบสวย
ค่ะ
และก็ยับยั้งเชื้อรา ได้ ไอ้ใบติดนี่ได้ คือพื้นฐานเนาะ
ค่ะ
เวลาโรคใบติดเนี่ยมันเป็นแล้วใบก็ร่วงหมดนะถ้าเป็นลูกใบเดียวติดต่อมันติดด้วยนะกิ่งลูกกิ่งลูกมันติดกันหมดแหละเออแล้วถ้ายาเชื้อราบางยี่ห้อ เอามาอยู่นะ คือคือถ้าถูกถูก ราคาสามสี่ร้อยเอาอยู่ต้องเอาระดับขวดละหกร้อยมันถึงจะเอาอยู่
อืม พอมาใช้โสมแดงแล้วหายเลยเนาะใบติดนะ
ใช่พอมาใช้โสมแดงแล้ว ทุเรียนสมบูรณ์ใบเขียวเข้มเงางามไอ้โรคใบติดก็หายไป
อืม อืมดี
ผมถามเจ้าสวน คุ้มไหม การที่ว่าใช้
คุ้มไหม
อ่าโสมแดงและทุเรียนเราเงางามแล้วก็โรคเชื้อราใบติดไม่เป็นมันมันได้มันได้สองต่อนะได้เชื้อราด้วยได้ความเงางามเขียวเข้มเลยเนี่ยเนี่ยปีแล้วต้นเนี้ยเป็นทั้งต้นเลย
อ่า เหรอ
รอบๆเนี่ยเป็นเป็นหมดเลย
อืม
แล้วปีนี้ดูได้เลยเนี่ยไม่มี
อืม
เออเดี๋ยวจะหาโม
เดี๋ยวจะหาว่าโม้
นะครับ เออเดี๋ยวหาโมอันนี้ดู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 ได้เลยเนี่ยปีแล้วต้นเนี้ยเป็นกิ่งเนี่ยเป็นเป็นทุกปีเลย
ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู อืม